โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้โหเต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เขาใส่ใจในทุกๆเรื่องเลยนะ เป็นเจ้าพ่อ gadget ด้วยอะไรดีอะไรเด่นอะไรเด็ดเนี่ยเขาจะต้องหามาใส่ตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เขามีเทคนิคในเรื่องการดูแลช่องปากและฟัน จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณพีเคปิยะวัฒน์ ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่เองเหรอ
พี่ คืออย่างนี้หนูว่าแอบสังเกตพี่มานานในเรื่องของสุขภาพฟันและช่องปากพี่
ใช่
วันนี้เลยต้องถามเคล็ดลับก็เลยต้องจับมานั่งคุยจริงๆ
เอางี้จะบอกทุกคนเลยนะครับว่าไอ้ที่ตื่นมาแล้วน้ำลายมันบูดปากมันเหม็น
ค่ะ
เออ
อย่างเงี้ยก็จะบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพช่องปากของคุณเนี่ยแนะนำนะว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย เจ้าตัวเนี้ยแม้ที่เราใส่กันมาจะ2 ปีเนี่ยเป็นตัววัดระดับความเหม็นของช่องปากได้ดี
อ
อันนี้เห็นด้วย
จริงๆ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณใส่ปั๊บเนี่ยคนแรกที่จะได้กลิ่นปากของคุณน่ะ
ื ม
คือตัวเราเอง
ก็ คือคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้ผมมีวิธีที่มันง่ายที่สุดเลยนะ ถ้าคุณมีปัญหาว่าฟันเหลืองตื่นขึ้นมาน้ำลายบูดนะ
ค่ะ
จากนี้ไปมันจะกลายเป็นเรื่องของอดีต
ค่ะ
บอกได้เลยว่าจากนี้ไปยิ้มของคุณจะละลายใจสาวได้
เฮ้
นี่
ย
ให้ฉายานะเพราะว่าเขาเป็นคือคุณพีเคฟันดี
อะไรนะ
ฟันดี
ฟันดีครับ ฟันสวยฟันไม่
กลิ่นดี
ชมพู่อย่าบอกนะ
พี่
เรื่องฟันจริงๆเรื่อง
ว่า
เอาเรื่องฟันนะฟันเขาดีจริงนะ
ฟันค่ะ
ไม่จะบอกทุกคนว่าในฐานะเป็นพิธีกรเนี่ยพวกเราที่เป็นพิธีกรทั้งหมดเนี่ยทุกคนที่เนี่ยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพปาก
ค่ะ
เพราะว่านี่คือของหากินของเรา
ค่ะ
และแน่นอนครับ ถ้าเกิดช่องปากคุณสะอาดกลิ่นมันหอมสดใสอ่ะบุคลิกภาพของคุณก็ยิ่งดีมากขึ้น
อืม
คือตอนแรกผมไม่รู้จักกันนะเจ้าซิมมอนเนี่ยไม่รู้จักเลย
ค่ะ
ยายแอร์ที่โดนขอแต่งงานเนี่ยน้องแอร์เราเนี่ยเขาชื่ออะไรนะแอร์พันธิลาใช่ไหม
แอร์พันธิรา
ไม่แน่ซิมมอนเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุให้แอร์ถูกขอแต่งงานก็ได้
อุ้ย
คือแอร์มาในรายการเราครั้งที่แล้วแล้วบอกพี่นี่ลองนี่ดิซิมมอนพี่ว่าตัวนี้มันดียังไงวะถ้าจำไม่ผิดคุณลีฐานัทเนี่ยเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ค่ะ ใช
ค่ะ
อ่ะ
่
แอร์ก็เล่าให้ฟังว่าพี่ไปลองก่อน ยิ้มแล้วใจสาวจะละลายบอกโอ้ยแอร์แกขี้โม้เปล่าวะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลในเน็ตบอกว่าเจ้าซิมมอนน่ะนี่คือยาสีฟันไฮบริดเพราะส่วนผสมเนี่ยมาจากสมุนไพรแล้วก็ผลิตด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยมากเล่าให้ฟังนะเป็นไงนะคนส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยใส่ใจว่ายาสีฟันตัวเองใช้อะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงแค่เดินไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็จบมันไม่ใช่จะบอกว่ายาสีฟันน่ะไม่จำเป็นต้องมิ้นท์เสมอไป
ค่ะ
อืม
ยาสีฟันที่มีรสชาติของลูกพลับญี่ปุ่นเปปเปอร์มินต์ปลาเป็นจากยางมะละกอและก็คาโมไมล์ทั้งหมดนั้นน่ะรวมอยู่ในตัวนี้แล้วที่มีชื่อว่าเจ้าซิมมอน คือ จะด้วยความที่ยาสีฟันส่วนใหญ่อะพอพี่บีบปุ๊บพอแปรงปุ๊บอะกลิ่นมิ้นท์
ใช่
จบ
ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าทำไมมันไม่มียาสีฟันที่มันเป็นมิ้นท์ด้วยแล้วมีรสผลไม้ด้วยซึ่งมันจะทำให้การแปรงฟันก่อนนอนหรือว่าตื่นมาตอนเช้าอ่ะมันทำให้ทุกคนมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าตัวนี้จะมีกลิ่นหอมลูกพลับลมหายใจน่ะสดชื่นคิดดูว่าเมื่อคืนพี่แปรงสีฟันใช่ไหมมันสดชื่นจนเมื่อเช้าพี่ไม่ได้แปรง ควรจะแปรง
แปรงสิต้องแปรง
<laughs> บ้าจะบอกว่าก่อนนอนหรือตื่นตอนเช้าอ่ะฟันคุณจะสัมผัสได้เลยว่าฟันมันลื่นเรารู้สึกเลยว่าฟันอ่ะมันสะอาดมากยิ่งขึ้น
คนข้างกายทักไหมอย่างนี้
กอด
เพราะเป็นจริงๆพวกทีตื่นมาเราไม่อยากคุยใส่กันเพราะกลิ่นมันติดอยู่ไง
ไม่แต่จะบอกว่าหลังจากที่ไปหาข้อมูลมาใช่ป่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อยายแอร์หรอกแต่บอกว่าความมั่นใจหลังจากใช้เนี่ยนะคือมันติดใจจนซื้อซ้ำพี่ก็เลยมาลองว่ามันก็ดีจริงปรากฏว่าเราติดใจจริงเว้ยผู้ใช้จริงหลายคนชอบแล้วถามว่ามาหมดหลอดนั้นนะซื้อซ้ำไหมเราก็ซื้อซ้ำแต่วันนี้บอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากแล้วชาวคุยแซ่บโชว์วันนี้พี่จัดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดมาให้
ค่ะ
พอพี่ต้องขอมาจริงๆนะเพราะหนูว่าชื่นชมผลิตภัณฑ์นี้เพราะว่าแฟนหนูเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อีกคนนึง
อื
แฟนเธอ
ม
ลีฐานัท
อ๋อ
แล้ว
เขายิ้มสวยมาก
ครับผมแล้วสามีคุณนะฮะ
สามีหนูก็คือคนที่บ้าน พี่แค่นั้นเองแต่ว่าพี่พีเคก็ใช้ด้วยแล้ววันนี้ต้องขอโปรดีๆให้กับคุยแซ่บโช่ว์นะ
นี พี่อยากให้ทุกคนขอบีบหน่อยนะไม่ว่ากันนะ
มันเป็นสีอะไรอ่ะ
อยากจะให้เห็นว่า
อ๋
เนี่ย
อ
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นสีลูกพลับชมพูออกส้มอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย แล้วกลิ่นมันก็คือกลิ่นลูกพลับเลย
ขอได้ไหมขอได้ไหม
เอาจริงแล้ว
ขอดมขอดม อู
ก็ทีมงานเนี่ย
้
ชมพู่ขอลองบ้าง
ชอบถามว่าพี่พีเคใช้จริงหรือเปล่า
อุ้ยกลิ่นดีมาก
และถ้าดูวิดีโอเมื่อกี้นะชมพู่อาจารย์ดู
ค่ะ
ค่ะ
วิดีโอเมื่อกี้ ทีมงานถามว่าทำไมถึงบีบยาสีฟันเยอะจังบอกว่าก็มันอร่อยอ่ะบางทีพี่กินแทนข้าวเช้าเลย
อืม บ้าบ้าบ้าแต่กลิ่นดีมากเลยคุณผู้ชม
จริงจริงจริง
นี่ไงถึงจะบอกว่าลองเปลี่ยนวิธีในการแปรงฟันของคุณลองเปลี่ยนมาใช้เจ้าซิมอนนี่และถ้าเกิดไปเช็คราคาของที่นี่ กับยาสีฟันอื่นๆทั่วไปที่ไปซื้อร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ราคาใกล้เคียงกันมากเลยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะคุณจะตื่นมาด้วยความสดชื่นกับช่องปากที่รู้สึกว่าคุณดูแลมันอย่างดี
อื ม ค่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้โปรโมชั่นง่ายๆเลยนะยาสีฟันซิมมอนเนี่ยปกติเนี่ยหลอดละ250 บาทใช้ได้นานมากนะหลอดละ250 บาทวันนี้พิเศษครับซื้อ3แถม1นั่นก็หมายความ
อืม
อืม
ว่าบนโต๊ะเนี่ยซื้อ3แถม1ในราคาเพียงแค่750 บาท
อุ้ยถูกมาก
อ่ะอย่าเพิ่งโทรนะผมบอกให้โทรนะ
ค่ะ
จดเบอร์ไว้ก่อน 02 090 5999 ย้ำอีกทีนะอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทร 02 090 5999 หรือว่า Line @mama shop MAMASHOP มีตัวแอดด้วย ปกติซิมมอนหลอดละ250 วันนี้พิเศษซื้อ 3 แถม 1 ในราคาเพียงแค่ 750 บาท ถ้าคุณรักตัวเองมากกับเท่าที่คุณรักครอบครัวถึงเวลาที่โทรได้เลย
อื
อ๋อโทรเลยคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำลายบูดนะอันนี้เราเข้าใจกันนะสีฟันที่เหลืองนะแล้วคิดว่าตัวเองมีแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยนะคะใช้ตัวนี้หลายคนใช้แล้วติดอกติดใจ
ม ค่ะ
แล้วพี่ชอบดื่มไวน์ด้วย จริงๆ
อืม
คือทุกปีเราต้องไปหาหมอเขาให้ขัดฟันอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกว่าถึงแม้เราจะดื่มไวน์อ่ะแต่พอเราใช้เจ้าซิมมอนเนี่ย
ค่ะ
มันมีคราบไวน์น้อยลง
อืม
เราก็รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันดีแต่เอาจริงนะสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดเลยอ่ะคือรสชาติของเขา มันไม่ทำให้การแปรงฟันก่อนนอนหรือว่าตื่นตอนเช้า
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ยาสีฟันซิมมอนปกตินะหลอดละ250 บาท แต่วันนี้พีเคจัดให้กับแฟนรายการคุยแซ่บโชว์เลยนะครับซื้อ3แถม1ในราคาเพียงแค่ 750 บาท
750 บาทคุ้มมากๆช่วยกัน
กองเสียงกงเสียงกองไม่มีเลยเว้ยรายการนี้ 020905999 ย้ำอีกทีนะ 020905999 หรือว่า Line @mamashop @mamashop.
ค่ะเรื่องกลิ่นปากเป็นเรื่องที่สำคัญนะบางคนอ่ะคือมีคนมีกลิ่นปากแต่ว่าหลายคนค่อนข้างไม่กล้าบอกคือ
ค่ะ
อ่ะจริง
อืม
เราต้องเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะแล้วต้องบอกเลยว่าถ้าขยันนะเช้ากลางวันเย็นนะเลิศมากๆเลยพี่ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวบอกทางบ้านก่อน
อ่ะ
ในมือผมเนี่ยจะบอกว่านี่คือยาสีฟันไฮบริดส่วนผสมมาจากสมุนไพรและผลิตด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดแล้วนะ
จ้ะ
ในนี้มีอะไรบ้าง ลูกพลับญี่ปุ่น
ค่ะ
เปเปอร์มินต์ปลาเป็นจากยางมะละกอ และก็คาโมไมล์ด้วย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหลอดนี้แล้ว แล้วจะบอกว่าแค่เปิดฝามา คุณก็ได้กลิ่นจากลูกพลับญี่ปุ่นแล้วอ่ะยาสีฟันซิมอนนะครับ ปกติหลอดละ 250 บาท วันนี้พิเศษ ซื้อ 3 แถม 1 ก็ถ้าเกิดว่าคุณมี 4 หลอดนะในราคา 750 บาท 02 090 5999 หรือว่า Line @mama shop รีบโทรนะครับ จะบอกว่าของมีมาไม่เยอะด้วยนะ รีบโทรมากันแล้วกัน หลายคนที่ยังคิดว่าทำไมพีเคทำไมฉันต้องเปลี่ยนยาสีฟันด้วย
อืม
จะบอกว่าลองดูถ้าคุณรักสุขภาพในช่องปากเหมือนผมเนี่ยนะเหมือนกับอาจารย์เป็นหนึ่งเหมือนกับชมพู่เนี่ย
ค่ะ
ลองหันมาเปลี่ยนเป็นซิมมอน แล้วลองเซอร์ไพรส์ครอบครัวคุณหลังจากที่สั่งแล้ว ให้เขาดูเลยว่า
ค่ะ
อุ้ยแม่ เอ้ยยาสีฟันนี่มันอร่อยว่ะอู้
ค่ะ
อืม
ภรรยาจ๋าทำไมยาสีฟันนี่ดีจังเลย
ค่ะ
ซิมมอนเท่านั้นรีบโทรมาขอเบอร์อีกทีทีมงาน
อืม
อ่ะขึ้นมาเลย
020905999 หรือว่า Line @mamashop MAMASHOP นะครับ ปกติเจ้าตัวเนี้ยหลอดละ 250 แต่วันนี้พิเศษซื้อ 3 แถม 1 ในราคาเพียงแค่ 750 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ทีมงานบอกว่าเหลืออีก 30 วิในการโทรเหรอ อ่ะถ้างั้นรีบโทรครับ 02 090 5999 หรือ
โอ้รีบเลย
Line @mamashop คิดดูว่าไม่ถึงพันน่ะแต่คุณจะมีสุขภาพปากที่ดียิ่งขึ้น
ถูกมาก
อืม
และรสชาติของลูกพลับญี่ปุ่นที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ
ชมพู่บอกเลยนะมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจลองนะให้ซื้อเลยถ้าเกิดว่าถูกใจซื้อซ้ำ
ค่ะ
อัน
ถ้าไม่
นี่ไง
นี้พี่ให้
พอใจไม่ต้องซื้อซ้ำแต่
อ่ะ
อันนี้ให้
เชื่อว่าต้องซื้อซ้ำแน่นอนกับ
เอาเปล่า
เอา
02 090 5999 หรือว่า Line แอดมาม่าช็อปหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะคะ3หลอดแถมอีกหนึ่งนะคะจ่ายเพียง750 บาทคือวันนี้คุ้มมากจากปกติหลายพันเลยนะคุณผู้ชมค่ะ02 090 5999 หรือว่า Line แอดมาม่าช็อปนะคะสแกน QR Code หรือว่าถ่ายหน้าจอก็ได้ขอบคุณพี่พีเคนะ
ให้ชมพู่หนึ่งอันแต่ให้อาจารย์ทั้งถาดเลย
ค่ะ
เอา
เออเลิศเลิศ
คือใช้ดีมีคนบอกว่าซื้อซ้ำจริงๆเดี๋ยว
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืม
กดกระดิ่ง
และกด Subscribe และติดตามกันด้วยครับ
นี่ yes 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 ไอ้ตุ่ม
บ๊ายบา ย